บำเพ็ญอุเบกขาบารมีดังพระโพธิสัตว์ คนเราเมื่อจะบำเพ็ญอุเบกขาบารมี จงมีใจเป็นกลางในความสุขและความทุกข์ ให้ดูเหมือนกับ แผ่นดิน คนทั้งหลายย่อมทิ้งทั้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างไว้บนแผ่นดิน แผ่นดินนั้นก็ วางใจเป็นกลาง ฉันใด อย่างนั้นคนเราเมื่อจะบำเพ็ญอุเบกขาบารมี ก็จงวางใจเป็นกลางทั้งในความสุขและในความทุกข์ ทำได้อย่างนี้แหละ เราก็จะ บำเพ็ญอุเบกขาบารมีดังพระโพธิสัตว์แล